คาดการวิเคราะห์การยุบสภาตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรหรอก
พรรคเศรษฐกิจพรรค
ก็เขาก็บอกเขายืนยันว่าเขาร่วมรัฐบาลอยู่อ่ะ
ก็คือพลเอกประวิตรเอ่อทาง
ก็พลเอกประวิตรก็บอกมาอย่างนั้น
แต่ไม่จำเป็นต้องปรับครม.
ก็ยังไม่มียังไม่มียังไม่มีความคิดตรงนั้นหรอกนะสถานการณ์ยังยังไม่มีความจำเป็นถึงขนาดนั้น
เอ่อ
เรื่องการเมืองเหรอ คาดการวิเคราะห์การยุบสภานี่อย่างไรผม ผมก็ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะเรื่องการเมืองกันนะ ก็เป็นเรื่องที่ ผมก็ต้อง อะไรวิเคราะห์สถานการณ์นะ ปรึกษาหารือกับคนที่เกี่ยวข้องทุกคนใช่ไหมจ๊ะนั่นจะบอกว่านายกจะตัดสินใจแต่ผู้เดียวมันก็ตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลที่มีอยู่นะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรหรอก สิ่งสำคัญที่สุดที่รัฐบาลต้องการตอนนี้คือทำงานให้ได้ บ้านเมืองมีปัญหาประชาชนเดือดร้อน ก็ทำงานให้ได้ไปก่อนการเมืองก็ต้องไปว่ากันทางการเมืองต่อไป นะสิ่งที่เราจะต้องเผชิญก็คือในเรื่องของการอภิปราย ในสภาใช่ไหมก็เตรียมความพร้อมในการชี้แจงกันแล้วกัน นะหลายอย่างก็ชี้แจงไปแล้วล่ะนะ ก็ผมก็ให้เกียรตินะในการที่จะ อภิปรายอะไรก็แล้วแต่ เรื่อง ต่อรองของอีรัฐมนตรีผมว่ายังไม่มีใครขอมาเลยนะ นะ ยืนยันว่ายังไม่มีอ่ะ ยังแล้วก็ยังไม่อยู่ในแนวทางที่จะต้องปฏิบัติในเวลานี้ผมบอกแล้วไงผมทำงานก่อน เรื่องของคำว่าเลือกตั้งซ่อมเขตก็เป็นเรื่องของซ่อมเขตไป ประเทศเรามีกี่เขตอ่ะ ฮะ รัฐธรรมนูญใหม่มีกี่เขต
สี่ร้อย
สี่ร้อยเขตใช่ไหม มันจะแพ้เขตสองเขตก็ก็เป็นเรื่องของแพ้ชนะก็ว่ากันไปตามความนิยมของประชาชน แล้วบอกว่าเพราะเป็นเพราะกระแสนิยมรัฐบาล พลเอกประยุทธ์อยู่ในช่วงขาลง ผมก็ไม่รู้กันว่าขาลงกับขาขึ้นนะ นะก็ผมก็เหมือนขึ้นบันไดแล้วลงบันไดทั้งวันน่ะ มันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการทำงานมากกว่าผมว่านะการเมืองก็คือการเมือง เรื่องพรรคประชารัฐก็ให้กำลังใจ นะในการทำงานนะทุกคนทำงาน ไม่ง่ายนักหรอก โดยเฉพาะยิ่งการการเมืองในขณะนี้นะทุกพรรคนะครับผมยืนยันนะผมทราบดีนะ ผมก็พยายามที่จะทำให้ทุกทุกฝ่ายนะเกิดการ ความเข้าใจซึ่งกันและกันโดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลนะเพราะฉะนั้นไม่ได้มีอะไรผมยืนยัน ผมพูดกับหัวหน้าพรรคร่วมทุกพรรคนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เรื่องการให้กำลังใจกับใครก็ตามให้กำลังใจกับทุกเสมอทุกคนนั่นแหละนะแต่ไปที่ทำงานร่วมกันทำความดีร่วมกัน มันก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ การเตรียมความพร้อมพร้อม
หอมอะไร
การประสานการทำงานพรรคเศรษฐกิจไทย
ฮะ
อภิปราย
อ๋อ
ก็เป็นการประสานงานกันโดยพรรคการเมืองพรรคร่วมรัฐบาลกันอยู่แล้วนะ ก็เข้าใจตรงกันว่าเราก็ทำงานให้ประเทศชาตินะให้ให้ผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตนี้ไปก่อนให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องคำกล่าวใครจะพูดคำกล่าวอะไรก็ ก็แล้วแต่นะผมไม่ใช่คนเจ้าคารีสีคารมอะไรแบบใครทั้งสิ้นนะนะ ก็ก็ ใครพูดอะไรก็ฟังมาก็แล้วกัน เรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจถามมาแล้ว ก็ไม่มีอะไรนี่คำถาม เนาะ
นายก
เป็นคำถามที่เป็นคำถามที่ปกติ
นาย อันนี้
คือถามรายวันอยู่แล้ว
งั้นงั้นงั้นถามว่าแล้วเสียงตอนนี้นายกคิดว่าพอไม่ต้องเอาพรรคใหม่เขามาร่วมรัฐบาลใช่ไหมฮะพรรคพรรคที่แยกออกไปพรรคของกลุ่มยี่สิบเอ็ด
พรรคไหนอะ
ยี่สิบสส
เอ้าเขาเขาก็อยู่ร่วมรัฐบาลอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อก็คือสถานะก็คือร่วมอะฮะ
ไม่ใช่ดิก็ก็เขาก็บอกเขาเขายืนยันว่าเขาร่วมรัฐบาลอยู่อ่ะ
พรรคเศรษฐกิจพรรค ก็คือพลเอกประวิตรเอ่อทาง
ก็พลเอกวิทย์ก็บอกมาอย่างนั้น
อ่าแต่ว่าแต่ไม่จำเป็นต้องปรับครม.ไม่ต้อง
ใช่ไหม ก็ยังไม่มียังไม่มียังไม่มีความคิดตรงนั้นเลยเนาะ
อ่า ค่ะ
สถานการณ์ยังยังไม่มีความจำเป็นถึงขนาดนั้น เธอเข้าใจการเมืองมากกว่านายกอีก
นายกมีอะไรอยู่ในมือไหมฮะตอนนี้
วันนี้นายกเข้าใจการเมือง
มีอะไรนะ
มีไม้เด็ดอะไรอยู่ในมือไหมฮะ
มีกระดาษนี่ไง
มี
ไม่มีมีแต่ความ
ท่านนายก
มีความมั่นใจ
ถ้า
ความมั่นใจมีความตั้งใจจริง
อะไร อืม
แล้วก็ทำเพื่อประชาชนประเทศชาติมีแค่นั้นน่ะ
ถ้าถามท่านนายกถึงสถานการณ์การเมืองใน
รู้สึกกดดันไหมคะที่
ไม่อะไม่เลย
ตอนนี้
เวลาเวลารัฐบาลเริ่ม
ท่านนายกมองสถานการณ์การเมืองตอนนี้ว่าเป็นยังไงคะ
อะไรนะ
สถานการณ์การเมืองตอนนี้ในความรู้สึกของท่านนายกเป็นยังไงคะ
ผมก็รู้สึกเฉยๆ
ท่านนายกกดดันไหมคะที่ว่าปัญหาก็หลายอย่างแต่เวลารัฐบาลเริ่มเขาดาวค่ะ ที่ว่าจะเหลืออีกปีกว่าเนี่ยค่ะจะแก้ปัญหาให้เสร็จทันไหมคะ
ปัญหามันแก้รัฐบาลเดียวมันแก้ไม่ได้มันแก้หลายรัฐบาลใช่ไหม ก็ต้องช่วยกันสานไปใครจะเป็นรัฐบาลก็ต้องทำต่อกันไปนั่นแหละ วันนี้ผมก็เอาของเก่ามาแก้ตั้งเยอะแล้วใช่เปล่า
ค่ะ